โอ้โถพ่อแม่พี่น้องเฮ้ยวันนี้บรรยากาศเชียงดาว วันนี้ฝนครึ้มๆเนาะไม่ตกนะดู บรรยากาศดีไหมแพร
ดีมากค่ะ
บรรยากาศดีวันนี้มาชมอ่าคณะยุทธ จะลงว่ายน้ำยาพลอยมาให้ใส่ลงว่ายน้ำว่ะเดี๋ยวพลังจะไม่มีน้องขโมวันนี้นะแพรรี่ ทำไมจะต้องให้แม่ใส่อัญมณีลงน้ำด้วยเหรอ
ใช่
เพราะว่าขาดอัญมณีไม่ได้
ถูกต้อง ของเรามันเยอะ
<laughs> ของเรามันเยอะใส่ให้เขียดอันนี้เป็นพลอยดิบนะคะลูกค้า sapphire ดิบ ไม่เผา แบบมีทั้ง purple sapphire มีทั้ง black sapphire ไม่เผานะหยกพระแม่ ประมาณนี้เจ็ดได้ไทยเอบ้างอะไรบ้างโอ้ไม่อยากให้ใส่ลงน้ำเกินไปเนาะ ใส่อะอะไรไม่ต้อง ใส่ ก็เกินไปแค่ใส่ลงน้ำเอี่ย ไพลินเนี่ย ลาพิษสวยๆเนี่ย แล้วก็วันนี้มีพลอยสวยๆมานะ กับลาอันนี้แค่ตัวอย่างเนาะแค่นี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าไม่ใช่จะว่ายน้ำวันนี้จะว่ายน้ำสักหน่อยเพราะว่า อ่าขายของสวยๆงามๆก็ต้องแข็งแรงด้วยเนาะเพราะว่างานเยอะเหลือเกินเนี่ยวันนี้คัดอัญมณีกี่ล้านกะรัตที่เพิ่งทำมาแพร
ใช่ โอ้ จะให้ลูกนับเลยวันนี้ชาติไม่ใช่ชาตินี้จะนับหมดหรือเปล่าเนี่ย
มันนับไม่ได้มีเป็นถ้ำ <laughs> ในชาตินี้นับไม่หมดค่อยๆนับไปลูกเออแล้ววันนี้พลอยสวยๆนะเดี๋ยวก็ขออนุญาต ไปว่ายน้ำเพื่อสุขภาพ